สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับกดครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆมาทำปุ๋ยนะคะ สูตรเข้มข้น เป็นสูตรที่ช่วยเร่งดอก เร่งผล เร่งการเจริญเติบโตทำให้พืชแข็งแรงนะคะ และก็ยังช่วยในการขับไล่แมลงได้ด้วยค่ะ ค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าต้องทำยังไงกันบ้างนะคะ มาดูกันเลย สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะ เปลือกไข่ค่ะ เปลือกไข่ให้เพื่อนๆเอาไปบดให้ละเอียดนะคะ นี่ให้ละเอียดแบบนี้เลย เพราะว่าเราจะเอาไปผสมน้ำรดต้นไม้นะคะ เราก็เลยต้องบดให้ละเอียดแบบนี้นะคะ ต่อไป น้ำซาวข้าวค่ะ น้ำซาวข้าวนี่ก็คือได้มาจากการที่เราหุงข้าวหรือนึ่งข้าวนะคะ เราก็จะได้น้ำซาวข้าวนะคะ ต่อไป จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ เครื่องดื่มชูกำลัง ผงชูรส และก็ น้ำขี้เถ้าถ่านนะคะ น้ำขี้เถ้าถ่านที่เราได้นะคะ จะได้มาจากขี้เถ้าผสมกับน้ำนะคะ แล้วก็เอาแช่ไว้2 คืนนะคะ ก็จะได้น้ำใสๆตกตะกอนแบบนี้นะคะ ให้เพื่อนๆเทใส่ในขวดไว้นะคะ แบบนี้นะคะ ให้เพื่อนๆจับดูก่อนก็ได้นะคะ มันจะเป็นเหนียวๆนะคะ นี่ก็คือใช้งานได้แล้วนะคะ ค่ะ อย่าลืมนะคะ ให้เพื่อนๆเตรียมน้ำไว้ด้วยนะคะ 20 ลิตรค่ะ ใส่ในถังนะคะ เริ่มแรกนะคะ ให้เพื่อนๆเอาน้ำซาวข้าวนะคะ เทใส่ในขัน ขันขนาดนี้นะคะ 1 ขัน นี่ค่ะ เทลงไปเลย น้ำซาวข้าว1 ขันนะคะ น้ำซาวข้าวนี้จะช่วยให้พืชแข็งแรงนะคะ เจริญเติบโตดีค่ะ ต่อไปจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ก็1 ขันค่ะ ต้องเปิดเบาๆมีแก๊ส นี่1 ขันนะคะ เทลงไปเลย จากนั้นนะคะ เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ 2 ฝานะคะ
คิวเถอะวะ
เครื่องดื่มชูกำลังนี้จะช่วยเร่งดอกเร่งผลเร่งรากไปด้วยนะคะ ต่อไปผงชูรสค่ะ ผงชูรสนี้1ช้อนนะคะ พูน ต่อไป เปลือกไข่นะคะ เปลือกไข่บดละเอียดนะคะ ให้ใช้2แก้วนะคะ แก้วน้ำขนาดนี้นะคะ2แก้วนะคะ นี่ค่ะตัดประมาณนี้ค่ะ ลงไป อันนี้2ค่ะ และที่เป็นตัวที่จะช่วยขับไล่แมลงเพลี้ยนะคะ ก็คือน้ำขี้เถ้าถ่านนะคะ ให้เพื่อนๆเทลงไป เอาสัก ครึ่งแก้วนะคะ นี่ ครึ่งแก้วนะคะ เทลงไป ค่ะ จากนั้นก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ อันนี้เป็นสูตรเข้มข้นเลยนะคะ ช่วยในการเร่งดอกเร่งผลเร่งยอดนะคะทำให้แตกยอดดีค่ะ ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆตัก ปุ๋ยของเรานะคะ ใส่ในบัวรดน้ำนะคะนำไปรดพืชผักได้เลยค่ะ สูตรนี้ไม่ต้องหมักอะไรเลยนะคะ คือผสมแล้วก็นำมารดที่ต้นไม้แล้วก็พืชผักเราได้เลยค่ะ ใช้อาทิตย์ละ2ครั้งนะคะ อันนี้จะเอามารดที่ ต้นผักบุ้งนะคะ ที่ปลูกไว้แล้วก็เราตัด ไปรับประทานแล้วก็ตัดไปขายนะคะ เราก็จะมาเร่งยอดด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดูนะคะ วิธีการปลูกผักบุ้งก็ไปดูได้นะคะ อันนี้เราตัดแล้ว ตัดไปรับประทานแล้วนะคะ อีกแปลงนึง นี่มันว่างามต้นว่างามมันตาย ตันเพราะว่าไม่มีเปลือกไข่ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ปุ๋ยสูตรเข้มข้นก็จบเพียงเท่านี้นะคะ เพื่อนๆอย่าลืมนำไปทำดูนะคะ รับรองว่าเห็นผลนะคะ แน่นอนค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย